วันนี้มีข่าวร้อนในวงการบุฟเฟ่ที่ต้องบอกว่าเผ็ดกว่าน้ำจิ้มสุกี้ เพราะ MK Group เขาเปิดแบรนด์ใหม่ ชื่อว่า Bonus Suki ใช่ครับ MK ที่เราคุ้นเคยกับสโลแกนสุกี้ MK ตอนนี้เขาแตกลายใหม่เป็นร้านบุฟเฟ่สายแมส ราคาประหยัดจับตลาดวัยรุ่นนักศึกษาเต็มตัวเลย Bonus Suki คืออะไร เป็นร้านบุฟเฟ่สุกี้แบบจัดหนักจัดเต็ม สาขาแรกประเดิมที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี เปิดบริการตั้งแต่ 16 กรกฎาคมนี้เวลา 12 นาฬิกาถึงตี 5 ใช่ครับ เปิดยันตี 5 เลย สายหิวดึกห้ามพลาด ราคาแรงเวอร์ เริ่มต้นแค่ 219 บาท ยังไม่รวมค่าน้ำ refill 39 บาท และ VAT 7% ตกเฉลี่ยต่อหัวราวๆ 275 ถึง 280 บาทเท่านั้น มีเมนูให้เลือกกว่า 60 รายการ ทั้งสันคอหมู เนื้อออสเตรเลีย กุ้ง ลูกชิ้น ติ่มซำ และอีกเพียบ โปรเปิดตัวสุดพีค จัดเต็ม 1 แถม 1 เฉพาะ 100 สิทธิ์แรกต่อวัน ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ศึกนี้ไม่ธรรมดา คู่แข่งอย่างสุกี้ตี๋น้อยไม่ยอมแพ้ หลัง Bonus Suki เปิดตัวไม่ทันข้ามวัน สุกี้ตี๋น้อยก็ตีคืนทันที จัดโปรแรง ลดครึ่งราคาเหลือแค่ 117 บาทต่อคน เฉพาะวันที่ 17 ถึง 18 กรกฎาคม เวลา 00.01 นาฬิกาถึงตี 5 ร่วมรายการเฉพาะ 10 สาขาทั่วประเทศ เช่น พหลวัชรพล เดอะสตรีท รัชดา ขอนแก่น พิษณุโลก เป็นต้น สรุปเลยครับ ตลาดสุกี้ตอนนี้เดือดไม่แพ้หม้อไฟ MK ขอเจาะตลาดล่างด้วยแบรนด์ Bonus Suki ส่วนตี๋น้อยก็สู้กลับไม่ถอย งานนี้ใครสายบุฟเฟ่ต์ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครจะอยู่ใครจะไปต้องติดตาม